สีหลังคานะครับ จะเห็นได้ชัดว่าแลกเกอร์ไม่เหลือเลยนะตอนนี้ ทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับ เบาะ แตกนะครับ หมดเลย สวัสดีครับ BIRDTornado รถมือสองนะครับ วันนี้นะครับจะมา ทำ car detailing แล้วก็ restore แบบเต็มระบบนะครับ เป็นรถ NISSAN TEANA นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าเอามาให้ทำสีนะครับ เก็บงานนะครับ เราก็จะเก็บงานสีให้ ทำภายในหุ้มเบาะทำความสะอาดเต็มระบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้รถจอดอยู่แล้ว ลูกค้าดูเรามาจากในคลิปนะครับ ก็เลยจะเอารถที่ตัวเองใช้งานเอามาให้ทำนะ ฟื้นฟูสภาพแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บสีรอบคันนะครับคันนี้ รวมหลังคาด้วยนะครับ สีเป็นสีเทานะครับ ก็แลกเกอร์ตอนนี้ที่ดูนะครับ ก็ไม่เหลือแล้ว มีรอยการใช้งานนะครับ ทั่วไป หลักๆก็จะมีฝากระโปรงหลังนะครับ ที่บุบนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เจอบ่อยๆเลยนะครับ ในรถเก่าๆก็คือ ขอบกระจกพวกนี้จะผุนะครับรั่ว นะ เราต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องซ่อมนะครับ สีเดี๋ยวเราจะทำนะครับ รอบคันเลยนะ ตอนนี้ นะครับ เก็บงานนะ สีหลังคานะครับ จะเห็นได้ชัดว่าแลกเกอร์ไม่เหลือเลยนะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องทำใหม่นะตอนนี้ งานภายในนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดนะ ทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับ เบาะ แตกนะครับ หมดเลยนะ อันนี้ลูกค้าจะให้หุ้มเป็นหนังแท้นะครับ ก็จะเก็บหมดเลยนะตัวนี้นะเบาะด้านหลังนะครับ พนักพิงยังโอเคนะ เราจะทำชิ้นล่างนะครับ พวกนี้ที่แตกอย่างนี้นะครับ เราจะทำการ รื้อไปเย็บใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ชิ้นนี้นะ พวกแผงประตูนะ เราทำความสะอาดนะครับ แล้วก็พวกนี้ลูกค้าจะให้หุ้มใหม่นะครับ สีมันไม่สวยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้หลังคารถนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ขึ้นราแบบนี้นะ ก็จะเป็นคราบน้ำนะครับ ไม่หมดแน่นอน แต่เราจะซักให้นะครับ ตอนนี้นะครับรถกลับมาจากอู่สีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมารื้อทำความสะอาดกันนะครับ ตอนนี้เราเก็บสีมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเก็บมาแบบไหนบ้าง นี่นะครับ เราเก็บสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เก็บเป็นสีเดิมนะ ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ อันนี้เราเก็บรวมหลังคาด้วยนะครับ งานแบบนี้ นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราแก้ให้ก็คือจะเป็นงานหลังคานะ พวกนี้นะครับ คือ หลังคาเดิมมันจะผุนะ พวกนี้ผมก็ยกกระจกออกนะครับ แล้วก็ทำซ่อมเก็บให้ใหม่ เนี่ยสีเงาๆแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ เราติดไว้อยู่นะเดี๋ยวเราจะแกะให้วันนี้แหละ ยึดพวก คิ้วนะครับ ทางอู่สีเขาติดมาฮะ ดูนะครับสีช่ำๆเลย เดี๋ยวเราต้องรื้อหมดเลยนะพวกนี้ดูนะครับอันนี้นะครับเรา ผมจะเห็นได้ชัดนะเดี๋ยวเราจะรื้อให้ดูอันนี้เราเอาเบาะไปทำนะครับไปซ่อมแล้วก็ชิ้นนี้นะครับเอาไปซ่อมลูกค้าทำนะครับคู่หน้าแล้วก็ชิ้นนี้นะ เดี๋ยวรื้อดูนี่เราทำความสะอาดชิ้นส่วนพลาสติกนะครับ ก็จะเลือกเป็นจุดๆไปนะแบบนี้เลย นี่นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับเช็ดให้มันสะอาด แล้วก็เดี๋ยวทำเบาะนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเบาะที่หุ้มมาใหม่นะครับ อันนี้นะครับเป็นเบาะที่เราหุ้มมาใหม่นะครับเบาะหนัง อันนี้เป็นหนังแท้นะครับ เราเน้นเป็นเบาะหนังแท้นะครับตัวนี้ลูกค้าแล้วก็ข้างเป็น PVC นะครับแบบนี้ก็จะประหยัดลงไปนะครับเพราะว่าเราเน้นผิวสัมผัสแท้นะครับสีจะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้เป็นสีเดิมนะครับ เบาะเดิม แล้วก็ชิ้นนี้เป็นชิ้นนั่งที่เราหุ้มมาใหม่นะครับเนียบเลย อันนี้เราทำความสะอาดนะครับในส่วนของชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆนะครับ มา อันนี้งานพรมนะครับ เราซักออกแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเหลือพวกคราบลึกแบบนี้จะไม่ออกนะครับ อันนี้ แต่พรมใสขึ้นนะครับ before after นะครับ ตอนแรกดำเมี่ยมเลยนะ นี่ก็จะสะอาดนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นส่วนต่างๆของพรมนะครับ เราจะซักทั้งหมดเลยทุกชิ้นนะครับ กรุล้อนะครับพวกนี้ซักหมดนะครับ นี่สายเบลนะครับ เราทำการซักให้นะครับจะเห็นได้ชัดว่า ขาวเลยนะนี่ เราซักเสร็จแล้วนะครับ สายเบล นี่นะครับเราทำความสะอาด แผงประตูนะครับ หลังจากเสร็จแผงประตูก็จะเข้าไปทำในส่วนของตัวถังนะครับ ตัวถังทุกส่วนเลยนะ นี้ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ดูนะครับ พวกนี้นะเดี๋ยวเก็บออกให้หมดเลย นี่นะครับ ซับต่างๆนะพวกนี้ อันนี้นะครับ ก็จะเจอขี้หนูนะครับเยอะมากๆนะรถน่าจะจอดอยู่ นะครับเดี๋ยวเราต้องคลีนทั้งหมดเลยนะเนี่ย ดูนะฮะ โอ้โหหนักเลยครับพอเปิดพรมมา ในส่วนของตัวถังนะครับ เราจะทำความสะอาดแบบนี้เลยนะนี่นะครับก็จะทำความสะอาดตัวถังทั้งหมดนะครับอันนี้ นะ ประตูนะครับ ต่างๆ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ในด้านหลังนะครับ คลีนนิ่งให้หมด แบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บเนี่ยฮะดูดฝุ่นล้างนะครับหมดละเศษใบไม้นะครับ ใสๆเลยนะครับ อันนี้นะครับเราทำการประกอบพรมเข้าไป เหมือนเดิมแล้วนะครับอันนี้พรมที่เราซักแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ NISSAN TEANA ทิ้งไว้กับเราประมาณ1เดือนนะครับรวมทำสีเก็บงานนะ เดี๋ยวเราไปรีวิวดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็สะอาดแบบไหน before after ต่างกันยังไงไปดูชัดๆเลยครับ คันนี้นะครับก็ลูกค้าฝากเก็บสีนะครับ เราใช้สีเป็นแลกเกอร์แห้งช้านะครับมันก็จะฉ่ำแบบนี้เลย นะครับนี่เงาเงาเลยนี่ไม่ได้จอดไม่มีแสงนะครับ เงาจริงๆนะแลกเกอร์เพราะว่าเราใช้แลกเกอร์แห้งช้านะครับ ก็จะเงาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันแต่ละส่วนนะครับก็เริ่มกันที่ ภายในนะครับ นี่นะครับเราทำให้เรียบร้อยนะเบาะเย็บใหม่นะครับดูงาน เรียบร้อยเลยนะนี่ เราเย็บแบบเดิมนะครับลงร่องเหมือนเดิมเลยทุกอย่างนะครับนี่ แล้วก็เบาะหลังนะครับ ซ่อมให้ด้วยนะ ใหม่กิ๊กเลยนะครับ นี่หุ้มใหม่นะครับชิ้นนี้ แต่อันนี้เราไม่ได้ทำนะครับอันนี้ลูกค้าใช้เดิมนะก็จะมีรอยใช้งานบ้างนะครับนี่แต่อันนี้หุ้มใหม่สวยๆเลยนะครับนี่ แผงประตูนะครับ สะอาดมากนะครับจากเดิม งานคอนโซลนะครับนี่ สวยกิ๊กเลยนะนี่ นะครับ พวกนี้ก็คือเราทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับนี่ มือจับนะครับ อันนี้นะครับห้องเครื่อง อันนี้เรา ล้างแถมให้ลูกค้านะครับสะอาดเรียบร้อยนะพวกนี้ก็จะเป็นคราบสีถลอกนะครับไม่มีอะไร นี่นะครับ ใสๆเลย นะครับเรียบร้อย